ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ก็ขอฝากช่องแบบบ้านๆไว้สักหนึ่งช่องนะครับ อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาอะไรมากมายนะครับแค่มาแชร์ประสบการณ์ ผมชอบลองอะไรที่มันพันธุ์ใหม่ๆนะครับอย่างมันสำปะหลังนี่ผม ผมจะลองพันธุ์ใหม่ๆเพื่อศึกษาหาความรู้เพื่อมาแบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆที่ เข้ามาดูวิดีโอนะครับ นี่ เค ยู โคราชครับ อันนี้ขุนศึกโน้นระยองเก้าครับต้นตรงๆนะอันนี้วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูแนวทางการเก็บท่อนพันธุ์ของผมนะครับ ผมจะไม่ตัดยอดนะครับเพราะว่าถ้าตัดยอดแล้วมันจะแห้งยอดเร็ว นี่ผมจะไว้อย่างนี้เลยแล้วก็ผมจะไม่ตัดกิ่ง ถ้าพันธุ์ไหนมีน้อยผมจะเอามาทั้งโคนอย่างนี้แหละครับนี่ เราจะเก็บไว้ได้นานและเราจะไม่เสียกิ่งเราจะปลูกได้เยอะ นี่ครับ นี่ขุนศึก ขุนศึกก็เหลือน้อยแล้วแบ่งเพื่อนๆไปเพื่อนอยากได้ก็เอาแบ่งๆกันไป คนละกล่องสองกล่องมีแต่แบบส่งกล่องนะครับ นี่ครับ กล่องละสี่ห้าร้อยก็แบ่งๆกันไป ไปทดสอบดินทดลองดินดูนะครับ นี่ครับการเก็บอันนี้พวงเพชร ข้างหน้านี้มีน้อยมีแค่นี้เอง นนก็ห้วยบงเก้าสิบ ข้างหลังห้วยบงเก้าสิบก็ ใจแอนนะครับ ทักมาครับใครอยากได้พันธุ์ไหนไปทดลองดินไม่ต้องไปปลูกเยอะหรอกครับทดลองดูกล่องนึงนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ ปีหนึ่ง ขยายได้เป็นไร่นนครับปลูกหนึ่งปีหนึ่งกล่องนี่ก็แล้วแต่คนปลูกครับ เดี๋ยวระยะปลูกเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีเดี๋ยวเมื่อต้นเมษาเดี๋ยวผมจะลงวิธีการปลูกให้ดูอีกที เราจะปลูกอย่างไรให้มันได้ เยอะน้ำหนักเยอะได้ตันเยอะ บางคนบอกสิบยี่สิบตันนะผมไม่เชื่อหรอกครับลองทำดูครับ มันหลายปัจจัยครับ เอาครับวันนี้มาเสนอวิธีการเก็บท่อนพันธุ์ นี่ครับ วันนี้ผมจะเก็บประมาณเดือนครึ่งนะครับผมเก็บทั้งยอดทั้ง ทั้งทั้งเง่ามาเลยครับนี่ตัดมาทั้งนี้เลยครับเราจะไม่เสียกิ่งครับมันจะไม่แห้งครับกิ่งจะไม่แห้งผมเก็บแบบนี้ทุกปีครับพันธุ์ไหนที่มันมีน้อยๆ พันธุ์ไหนที่มีเยอะอย่างระยองเก้านี่ผมก็ตัดปลายออก พันธุ์นี้มีเยอะครับ พันธุ์นี้ก็ ต้นสวย เก็บต้นง่าย นี่ผมก็ขายไปบ้างแล้วขายแถวบ้าน ขายเพื่อเอาทุนคืนอะไรบ้างเพราะผมสั่งกล่องมาปลูกเยอะเหมือนกัน เอาก็ขอจบคลิปวิดีโอไปเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับนี่เก็บท่อนพันธุ์ครับยอดไม่ต้องตัด ถ้าต้นไหนมันแตกกิ่งเยอะๆก็เอามาทั้งต้นแหละครับเราจะได้เก็บกิ่งไว้ด้วย นี่ครับผมเก็บปีที่แล้วแบบนี้มันแห้งช้าครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ครับ ฝากกดติดตามกด ถูกใจไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ